ต่อเลยครับผม เราได้พระมาอันนี้แผ่น สองจุดห้า นะครับผม เราได้พระมาแล้วก็ อันนี้ผมวาดแล้ว พระเอาวางแล้วก็ วาดเลยครับผม ขีดตามองค์พระเสร็จแล้วก็ พระออก เราเอาบล็อกตัวผู้ที่เราทำไว้ครับผม เอาวาง แล้วก็ ที่ทำระยะห่าง ห้า ห้าถึงเจ็ดมิลโดยรอบครับผม อืม เดี๋ยวหาไม้ทัดก่อนปึ๊บ เออ เราก็เอา ขีดตรงกลางนะครับ แล้วก็เพจวงกลม ทำหูครับผม ครับ ครับผม แล้วก็เพจมาทำหูนะครับผม นี่ออกมาแล้วก็เลื่อย ออกนะครับผม ได้แล้ว เลื่อยออกมาเลยครับ โอ้ ตามเส้นที่วาดไว้นะครับผม โอ้ไม้เลื่อยผมหัก เดี๋ยวผมเปลี่ยนไม้เลื่อยแป๊บนึงครับ ครับต่อเลยครับผม ได้แล้วก็สว่านเจาะเลื่อยตาม รูปทรงพระเลยครับ เดี๋ยวกล้องโฟกัส นี่เลื่อยตาม เลื่อยชิดเส้นเลยนะครับผมไม่ออกนอกเส้นแต่ชิดเส้นชิดเส้นด้านใน สว่านเจาะครับผม อึ๊บ ครับ เลื่อยขีดเส้นเลยครับ ตามเส้นเลย ได้แล้ว ต่อไปแต่งนิดหน่อยครับผม ลบ ลบคมใบเลื่อย อันนี้ที่ขูดใสครับ ได้แล้ว แบบนี้ครับ มาร์กไว้นะครับ ลอกกระดาษออก ผ้าเช็ดแล้วก็ ยิงใสนะครับผม ให้รอบเลยนะครับ ได้แล้ว เอาผัก แล้วก็ ล็อกแกนนะครับผม ย่างครับผม เตรียมบล็อกตัวเมียไว้ด้วยครับ จับดูนะครับ นิ่มแล้วก็เอา ร้อนๆนะครับ เรากดให้เย็นครับ แล้วก็ได้แล้วครับ อืม ฝาที่เราทำไว้สองแผ่น ต่อไปจะเป็นชิปเดินน้ำยานะครับผม อืม ฝาหน้าฝาหลัง เดินน้ำยากันต่อ เดี๋ยวไป